วันนี้เทศตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ใช่
แล้วก็มาเล่นลิเกตอนคืน
ตื่นตีสี่ครึ่งอ่ะ
โอ้โหน่าสงสารจังเลย
น่าสงสาร
เออ
ไปเทศได้ตั้งสี่พัน พระจ่ายเลยสี่พันบาท
ที่รักก็หยิบมาให้กูอย่างเงี้ย
ไม่เอาถุงเท้าไม่
หมาอะไรวะหวานเชีย
เอาได้
ที่นี่พันสองไง โอ้ข้าจำแม่นหรอก
ปู่ยังคู่ย่าดูสิคุณตายังคู่คุณยายอย่าตัดเยื่อใยเห็นใจได้เอาบุญเชื่อในไมตรี
ยังไม่เลิกนะจ๊ะยังไม่เลิกนะจ๊ะ
ปู่ยังคู่ย่าดูสิคุณตายังคู่คุณยายอย่าตัดเยื่อใยเห็นใจได้เอาบุญเชื่อในไม
น้ำมนต์เงินทองค่าอารมณ์ของคนรวยพอได้ตัดตัวที่ไม่โดยรวมราคาอย่าลงใจรักช่วยรอก่อนนะพี่ขอเวลาอีกสักนิดให้แม่ได้